MayaOnTour
ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง หนึ่ง กระปุก หกสิบ แคปซูล แถมฟรี หนึ่ง กระปุก จากปกติ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท พิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา สิบ แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทร ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนในรายการ MayaOnTour มาแล้วนะคะมาเจอกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันหยุดเสาร์และอาทิตย์แบบนี้นะคะรายการสดๆของเราที่เราค่ะ ไปรวบรวมนะคะการสัมภาษณ์สุด exclusive มาแล้วใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ค่ะคุณไม่พลาดแน่นอนเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องที่แบบว่าลับๆของเขาเราจะไปเจาะลึกมาล้วงลึกมาเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาไปพูดคุยกับสาวสวยตาคมทีเดียวนะคะศิลปินสาวเนาะอุ๊ยเกิดมาขนาดนี้แล้วจะเป็นใครล่ะ ต้องไปอัปเดตกันเลยค่ะ อย่างที่ได้บอกไปนะคะศิลปินสาวคนนี้ค่ะแหมเกิร์ลกรุ๊ปเนาะนะคะเราจะพาไปพูดคุยกับสาวตาสวยนะคะอย่างสาวฮูพ BNK48 นั่นเองค่ะคุณผู้ชม วันนี้เธอจะมาเผยถึงที่มาและความน่าสนใจในซิงเกิลล่าสุดเลยนะคะสำหรับ Make Noise นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าซิงเกิลนี้เนี่ยเธอเนี่ยก็เป็น center นำทีมเพื่อนๆ BNK48 นะคะ แล้วก็ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด เนี่ยเผยเสน่ห์ความแข็งแกร่งคุณผู้ชม จะพาไปพูดคุยแบบตัวต่อตัว Exclusive เลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เผยถึงซิงเกิลนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ น้องฮูพค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฮูป บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ ฮูปจากรุ่น สาม นะคะ ฮูปที่สะกดด้วยพอพานค่ะ ค่ะ ซิงเกิล Make Noise นะคะ ก็เป็นซิงเกิลที่ สิบสอง นะคะ เป็นเพลงรองค่ะ รองจากเพลง Believers นะคะ ก็เป็นเพลงสไตล์ อี ดี เอ็ม นะคะ ใครฟังก็อยากลุกขึ้นมาเต้น กันหนูนะคะ ก็แต่ว่าตัวเพลงเองเนี่ยก็จะมีความแบบซึ้งมาก จะเป็นแบบพยายามสู้กลัวแต่ไม่รู้จะทำหน้ายังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปรียบพวกเราให้เหมือนกับสุนัขพันธุ์โดเบอร์แมนที่แบบภายนอกอุ้ยดูดุดันเหมือนชุดเราก็แบบภายนอกก็ดูแบบอุ้ยดำแบบดูแบบลุคเท่ๆแต่ว่าภายในแล้วเราก็มีแบบหลายสิ่งหลายอย่างที่เราแบบอยากจะก้าวข้ามมันไปความกลัวหรือว่าแบบบางทีเรารู้สึกอยากร้องไห้แต่ก็มีคนจับจ้องเราอยู่แล้วก็แบบเราต้องทำหน้ายังไงนะให้เขาแบบดูไม่รู้ว่าแบบเรากำลังแบบอยากร้องไห้อะไรแบบนี้ค่ะ
ความรู้สึกแรกที่แบบฟังเพลงเนี้ยเป็น
<laughs> ความรู้สึกแรกคือหนูชอบมากเลยค่ะแบบ พอได้ฟังคำว่าตื่อดื้อดื้อหนูแบบอืมเพลงนี้แหละเพลงนี้แหละแบบ โอ้หนูว่าด้วยความที่ตัวเพลงมันแบบดุดันแล้วก็มันแบบ มันดูแบบเท่อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ สีหน้ามันก็จะมาเท่ๆเลยมันก็จะเป็น feel แบบ เพลงนี้หนูถ่ายทอดเป็น feel แบบเราจะไม่มาทำหน้าแบบซึ้งๆแต่ว่าจะเป็นหน้าแบบ เรากำลังเป็นแบบโดเบอร์แมนอยู่เป็นแบบสุนัขพันธุ์ที่แบบเท่ๆที่แบบ คำที่เราร้องออกมามันก็เหมือนเป็นคำในใจที่เรามีอยู่แต่ว่าแบบภายนอกที่เราแสดงออกมามันก็เหมือนแบบภายนอกที่ทุกคนเห็นแบบเนี้ยค่ะใช่ก็เป็น feel แบบเท่ๆแต่ว่าแบบปากก็คือขยับร้องเพลงร้องร้องไห้เลยซึ้งๆแต่ว่าแบบหน้าก็ยังแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอยู่
อยากรู้อยากรู้ทำหน้าแบบนู่นนั่นนี่ด้วย
ความยากของเพลงนี้มันจริงๆมันมีท่อน break dance แล้วก็มีท่อนโซโล่ที่เพลงอื่นๆจะไม่มีค่ะแล้วก็ ไปเพิ่มความยากให้กับตัวเองโดยที่หนูไปเรียนกับหนูเรียนกับครูนนท์ใช่ไหมคะเป็นครูสอนเต้นเขาก็จะ แบบมีความเป็น feel แบบ เฮ้ยถ้าเธอเต้นโซโล่เหมือนกันมันไม่เลิศ
อ่า
ทุก stage เธอต้องเต้นไม่เหมือนกันอะเพิ่มความยากให้กับตัวเองหนูก็ ก่อนขึ้นหนูก็จะคิดตลอดว่าแบบเต้นอะไรดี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 อย่างเงี้ยค่ะ
นี่เราต้องคิดเองเหรอ
ใช่ค่ะคิดเองหมดเลยค่ะใช่ก็จะเพิ่มความยากไปอีกนิดนึงที่ว่าแบบทุก stage จะต้องไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เป็นความหาทำเนาะ
เป็นความหาทำใช่ค่ะที่พอมีครั้งหนึ่งมันสนุก
เออ
สองครั้งสนุกครั้งที่สามเริ่มแบบเอาละ
เออ
อืมเครียด
เออโอ้แล้วมันคือโจทย์คือต้องไม่เหมือนกันทุกครั้ง
ใช่ค่ะแต่ว่าคล้ายๆเดิมได้แต่ก็จะมีเปลี่ยนนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะคนดูก็จะได้รู้สึกว่าอยากจะมาดูทุกๆครั้งเขาจะได้รู้สึกว่าอุ้ย อยากมาดู Make Noise อีกเพราะว่าอยากจะรู้ว่าครั้งนี้ฮูปจะเต้นโซโล่ท่าอะไรอะไรแบบเนี้ยค่ะ ในเพลงเลยใช่ไหมคะ
ใช่
บอกเลยว่าผมผีค่ะ
ผมผี
ผมผีทุกคนจะมีผมผีอยู่ใน เอ็ม วี
อ่า
ทุกคนต้องไปแบบนั่งดู เอ็ม วี เพื่อที่จะเห็นผมผีของแต่ละคนค่ะผมผีก็คือแบบผมที่มันแบบผิวสะบัดแบบโดยที่เราแบบเหมือนเราตั้งใจแต่ว่ามันไม่ตั้งใจให้มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็มี มีอะไรอีกดี ที่อยากให้ทุกคนเห็นเบรกแดนซ์ก็ต้องไปดูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเพลงหรือว่าในแบบ stage ที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามดูโซโล่ของน้องฮูปนะคะว่าจะไปสุดถึงแค่ไหนค่ะ อีกนิดก็คืออาจจะแบบ ตีลังกาลงมาข้างล่างแล้วก็แบบแหม กลับขึ้นไป
อะไร
ตีกลับขึ้น
สูงเดิน
ใช่ อย่ายุนะคะเดี๋ยวทำจริง แล้วก็อีกอันนึงก็อยากให้ดูความลุคที่เปลี่ยนไปของเพื่อนๆมากกว่าค่ะ อยากให้ติดตามลุคที่เปลี่ยนไปของเพื่อนๆที่แบบปกติก็จะมาน่ารักน่ารักสดใสอะไรแบบนี้ แต่ว่าเพลงนี้บอกเลยว่าน้องแชมพูเป็นโดเบอร์แมนที่ดุดันมากๆ อยากให้ทุกคนได้ลองไปดูค่ะ
แอบ spoil มาด้วยเลยนะคะว่าแหมจะได้เห็นอะไรในซิงเกิลนี้นะคะสำหรับ Make Noise นั่นเองค่ะอ่ะยังคุยกับสาวฮูปต่อคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งฮูปเนี่ยก็ได้มาพูดคุยเรื่องการทำงาน มีความยากง่ายอะไรยังไงนะ แน่นอนแหละคุณ การถ่ายทำการถ่ายทอดผลงานแต่ละเพลงแต่ละซิงเกิลออกมาก็ไม่ธรรมดานะ มีกระบวนการหลาย ๆ อย่างเดี๋ยวไปพูดคุยกับเขากันต่อนะคะ รวมไปถึงนะคะความเข้มแข็งในวันนี้ค่ะสำหรับจุดยืนของเธอเป็นอย่างไรบ้างไปฟังค่ะ
สนุกค่ะ สนุกมากๆ สนุกตั้งแต่เริ่มทำ process ตั้งแต่ศูนย์เปอร์เซ็นต์แรกค่ะ สนุกตั้งแต่วันแรกที่หนูได้ยินเพลง ได้เลือกเพลง แล้วก็ได้ลองอัด demo เองด้วย ได้ดูชุดด้วย ได้ช่วยดู เอ็ม วี ได้ช่วยดูหลายๆอย่างเลยค่ะ แล้วก็แบบว่ามันพอหนูได้ลองมีส่วนร่วมในหลายๆด้านแล้ว หนูรู้สึกว่ามันสนุกกับการทำเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมามากๆ มันทำให้หนูยิ่งแบบภูมิใจในเพลงนี้ พอมันออกมาแล้วเรารู้สึกแบบอุ้ยมันแบบเราแบบได้รู้แบบกระบวนการหลายๆอย่างเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตอน First Rabbit ก็คือเขาวางมาให้ทุกอย่างแล้ว เราแค่ทำตาม แต่ว่าอันนี้เป็นเราที่ไปเป็นอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่คอยช่วยคิด แล้วก็ช่วยแบบสร้างมันขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ออกมาจากเพลงเลยเนาะ
ใช่ มันสนุกมาก แล้วก็ได้ทำงานกับ ซี จี เอ็ม ด้วย ก็ยิ่งสนุกไปใหญ่เลยค่ะ เพราะว่ามันจะมี moment ที่แบบมานั่งกินข้าวด้วยกัน มานั่งคุยอะไรแบบเนี้ยค่ะ แชร์ประสบการณ์ด้วยกัน ล่าสุดได้ไปออกรถโชว์ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือซ้อมในห้องซ้อม แล้วก็แบบหนูก็ไม่ได้แบบว่า keep look ความเป็นแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เป็นหนูไปเลยอย่างเงี้ย จนแบบพี่ฟอเขาก็ขำหนักมาก แล้วเขาก็แบบบอกว่าน้องฮูปควรแบบไปซ้อมเต้นกับ ซี จี เอ็ม นะ แบบ energy มันเข้ากันมากอะไรแบบเนี้ยค่ะ รู้สึกว่าสนุกมากได้ทำงานร่วมกัน แล้วก็ทำให้เราแบบอยากร่วมงานกันบ่อยๆเลย ใช่ โอ้จริงๆหลายๆครั้งที่หนูฟังเพลงนี้หนูหนูรู้สึกแบบถ้าตั้งใจฟังจริงๆแล้วมันรู้สึกแบบทัชมากๆจริงๆเพราะว่าเพลงมันบอกแบบคำใดๆหรือว่าเสียงของใครไม่แคร์หรอกอยู่ตรงนี้คนรักก็คงไม่มาฉันมีแค่ฉันมันเป็น feel แบบโดดเดี่ยวมากๆที่แบบมันมีเสียงภายนอกที่แบบว่ามาตีมาโจมตีเราแต่ว่าแบบ เราต้องแบบไม่ฟังเสียงนั้นแล้วก็เป็นตัวของเราแล้วก็คนที่เขาจะรักเราก็จะรักเราที่เราเป็นเรามากกว่า ถ้าเกิดเราไปฟังเสียงที่คนเขาพูดแล้วเราไปพยายามแบบเปลี่ยนตัวเองไปเป็น เราในเวอร์ชั่นที่เขาชอบอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็รักเราจริงอยู่ดีเพราะว่ายังไงเขาก็จะบอกให้เราเปลี่ยนไปเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นตามที่แบบว่าเขาชอบอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วคนเรามัน มีหลายคนแบบเกิดจากพ่อแม่หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตอยู่มาไม่เหมือนกันแล้วพอ เขามาแบบพูดให้เราฟังอะไรแบบเนี้ยค่ะถ้าเกิดเรารับมันเราก็จะไม่เป็นตัวของเราอย่างเงี้ยค่ะใช่
ไอไอไอแนวคิดเนี้ยเราเป็นมาตั้งแต่ก่อนมาเป็น
ไม่ค่ะ
ไม่อะเพิ่งเพิ่งบรรลุอย่างนี้ใช่ไหม
เพิ่งบรรลุเมื่อ
เออ
จะครบปีหรือยังประมาณปีหนึ่งได้ค่ะเพิ่งมาบรรลุ
อืม
แรกๆก็จะแบบเราเพิ่งเข้ามาใหม่เราก็จะยังไม่รู้เราก็เอ้ยใครบอกให้เราทำอันนี้เราก็อ๋อเรายังไม่รู้ว่าตัวเองเราเราเป็นคนยังไงเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครบอกอะไรเราก็ทำหรือใครติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เก็บมาคิดมากแล้วก็เก็บมาแบบ เครียดทั้งที่จริงๆแล้วเรารับฟังแล้วถ้าอันไหนที่มันเป็นสิ่งที่ควรพัฒนาเราก็พัฒนาแต่ถ้าอันไหนเป็นสิ่งที่เขาติเพื่อให้เรารู้สึกแย่เราก็ปล่อยข้ามมันไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นค่ะ
อืมสบายขึ้นเนาะ
สบายขึ้นค่ะสบายตัวมากค่ะ
แล้วฮูปในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ฮูในวันนี้เป็นโดเบอร์แมนที่แข็งแกร่งค่ะแต่ว่าอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ แข็งแกร่งขึ้นมาเยอะมากๆค่ะแล้วก็เป็นโดเบอร์แมนที่พร้อมสู้กับอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันค่ะ
Enjoy สุดๆ ไปเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมคะก็แน่นอนค่ะความตั้งใจและก็ความเต็มที่นะคะที่เธอได้บอกไป ไม่ว่าจะเป็นตัวเธอหรือว่าเพื่อนๆในทีมนะคะ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เองก็ตามหรือว่าจะเป็น ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ก็ตามคุณผู้ชม ทุกคนต่างตั้งใจนะคะทำซิงเกิลออกมาเต็มที่ เพราะฉะนั้นไปติดตามผลงานของเธอกันด้วยนะคะ
มายาออนทัวร์